สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือที่ทรงคุณค่ามากๆอีกเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Zen Mind Beginner's Mind หรือในภาษาไทยอาจแปลได้ว่าจิตใหม่หัวใจเซน ซึ่งเขียนโดย Shunryu Suzuki ครูสอนเซนชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง เขาเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยเผยแพร่ปรัชญาและการปฏิบัติแบบเซนให้เป็นที่รู้จักในโลกตะวันตก หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคัมภีร์สำหรับผู้ที่สนใจการฝึกสมาธิแบบเซน และต้องการเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งมากขึ้น เนื้อหาหลักของหนังสือกล่าวถึง 1. จิตใจของผู้เริ่มต้น Beginner's Mind Suzuki สอนว่าการฝึกสมาธิแบบเซนจะเน้นที่การรักษาจิตใจให้เหมือนผู้เริ่มต้น จิตใจของผู้เริ่มต้นคือ โชชิน ในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงการมีทัศนคติที่เปิดกว้าง เต็มไปด้วยความอยากรู้ และปราศจากอคติ เหมือนกับผู้ที่เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Suzuki กล่าวว่า ในจิตใจของผู้เริ่มต้นมีความเป็นไปได้มากมาย แต่ในจิตใจของผู้ที่เชี่ยวชาญแล้ว มีเพียงไม่กี่อย่าง การรักษาจิตใจแบบนี้ช่วยให้เราเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ยึดติดกับความรู้หรือประสบการณ์เดิม 2. การฝึกสมาธิแบบเซน Zazen หนังสือเล่มนี้อธิบายถึงการฝึกสมาธิแบบเซน หรือที่เรียกว่าซาเซน การนั่งสมาธิในท่าที่ถูกต้อง เป็นการนั่งขัดสมาธิและยืดหลังให้ตรง ซึ่งเป็นการนั่งสมาธิอย่างสงบและมีสติ Suzuki บอกว่าการนั่งสมาธิไม่ใช่เพื่อการบรรลุเป้าหมายใดๆ แต่เพื่อเพียงแค่นั่งและรับรู้ถึงปัจจุบันขณะ ปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ การฝึกซาเซนจะช่วยให้เรามีสติและเข้าใจชีวิตได้อย่างลึกซึ้งขึ้น 3. การอยู่กับปัจจุบันขณะ Living in the Present Suzuki เน้นย้ำว่าการฝึกสมาธิแบบเซนคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ เขาบอกว่าเมื่อคุณเดินก็แค่เดิน เมื่อคุณนั่งก็แค่นั่ง การอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกังวลเกี่ยวกับอดีตและอนาคต การฝึกเซนไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิ แต่เป็นการนำสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน การทำงาน ทุกสิ่งล้วนเป็นการฝึกฝน 4. การยอมรับสิ่งต่างๆตามที่เป็น Acceptance หนังสือเล่มนี้สอนให้เรายอมรับสิ่งต่างๆตามที่เป็น โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงหรือตัดสิน Suzuki บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือครูของเรา ทั้งความสุขและความทุกข์ ความสมบูรณ์และความไม่สมบูรณ์ ทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การยอมรับและการปล่อยวางจากความคาดหวัง การปฏิบัติด้วยใจที่เปิดกว้างและไม่ยึดติด ช่วยให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของเซน และพบความสงบภายในและเป็นอิสระ 5. การฝึกอย่างสม่ำเสมอ Continuous Practice Suzuki กล่าวว่าการฝึกสมาธิแบบเซนไม่ใช่สิ่งที่ทำเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เขาบอกว่าการฝึกฝนคือการบรรลุ ซึ่งหมายความว่าการฝึกฝนทุกวันคือหนทางสู่ความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง หนังสือ Zen Mind Beginner's Mind สอนเราว่าการฝึกสมาธิแบบเซนคือการรักษาจิตใจให้เหมือนผู้เริ่มต้น อยู่กับปัจจุบัน และยอมรับสิ่งต่างๆตามที่เป็น ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีสติและเข้าใจชีวิตได้อย่างลึกซึ้งขึ้น หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจจิตใจของเซนและเป็นประโยชน์ของการฝึกสมาธิมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ